สัดส่วนชัดๆนะครับดูกันเลยครับนี่คือคู่เปิดหัวมวยมันวันศุกร์ทาง True for You กดหมายเลขยี่สิบสี่นะครับ สำหรับคู่นี้หนึ่งร้อยหกปอนด์เท่านั้นนะครับมาดูประวัติคร่าวๆครับเพชรกาฬเพชรกาฬสินธุ์ตอหมอศรี สิบเจ็ด ปีจากกาฬสินธุ์ครับมีคุณตู่ตอหมอศรีครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ผู้จัดการแต่ว่าไฟนี้เนี่ยมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ค่ายของผู้กองรันนะครับค่ายดาบรันสารคามครับ แปดสิบ ครั้งชนะหกสิบแพ้ยี่สิบ นี่ถือว่าเป็นมวยเข่าที่แหมรูปร่างดีนะครับในน้ำหนักหนึ่งร้อยหกดูครับโอ้โห สูงเลยนะครับส่วนมนไฟววัฒนะครับสิบหกปีจากบุรีรัมย์ครับ มีคุณมะลิววัฒนะนะครับเป็นผู้จัดการธนินวัฒนยานะครับเป็นหัวหน้าคณะครับก็ฟิตซ้อมอยู่ววัฒนะสามสิบครั้งชนะยี่สิบสองแพ้เจ็ดเสมอหนึ่งอย่างที่ผมได้เรียนไปครับมุมน้ำเงินเคยพลิกชนะมาที่โคราชไว้หนึ่งไฟครับ
อ้าวเข้าใกล้ไปเรื่อยเพชรกาฬสินธุ์เจาะยางทีหนึ่งมนไฟโต้เพชรกาฬสินธุ์กาดไม่เอาซ้ายมาแหมรูปร่างเสียเปรียบนะครับมนไฟ เอาขยับเพชรกาฬสินธุ์เอาถีบทีหนึ่ง
ไม่ง่ายนะครับถ้าเพชรกาฬสินธุ์เดินช้านี่อาจจะโดนอาวุธของมนไฟไปก่อน ดูในครับ ตัวเล็กก็ตั้งแขนสู้ได้ด้วยนะครับ เพชรกาฬสินธุ์ยังยังตีไม่ชัดเจนกรรมการบอกว่าถ้าถ้าเข้าในแล้วไม่ออกอาวุธนี่ต้องแยกเลยครับ
เข้าใกล้ไปเรื่อยนะครับเพชรกาฬสินธุ์ หมุนไฟขวามาเตะแล้วพับแข้งเลยนะครับอาลี
เอาละครับเก๋าจริงๆนะครับไม่ธรรมดาบอกแล้วนะครับเล็กก็เล็กพริกขี้หนูนะครับทางด้านของมนไฟดูจังหวะขยับหลอกล่อโอ้โหคอยบังคอยโต้สวยงามนะครับเอาละครับตอนนี้ทางด้านของเพชรกาฬสินธุ์โดนเข้าไปนี่เริ่มจะเบียดแล้วนะครับอาศัยความใหญ่ทั้งแข้งทั้งเข่าโอ้ดูครับมีหมัดสลับด้วยดูวงในล็อกล่างไว้ก่อนนะครับทางด้านของมนไฟเพราะว่าเสียเปรียบรูปร่างครับ
อ้าวเพชรกาฬสินธุ์แดงนะยาวกว่าต้องเดินและลุยแทงมนไฟมนไฟ มาสู้แล้วสู้แล้วในแล้วนะครับสู้ในด้วยมนไฟเอาเทกระจาดเทกระจาดเล
เอาละครับตัวเล็กเทตัวใหญ่แล้วครับ
ย
อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเพชรกาฬสินธุ์โดนหมัดเข้าไปอีกครับโอ้สู้ยิบตาจริงๆครับมนไฟ วงในตี ยัดเข่าคืนไปยกได้ไหมยกได้ไหมเพชรกาฬสินธุ์คืนมาครับตีมา โอ้แกเด้งได้ด้วยนะครับ
โอ้โหเรียกว่าวงในนี่ใช้ได้เลยนะครับมีเด้งตีสู้ถึงจะตัวเล็กกว่าแต่สู้บนเลยนะครับเอาละครับตอนนี้เบียดมาแล้วเพชรกาฬสินธุ์ความใหญ่พยายามจะปั้มดูการไล่แขนกดแขนนะครับของมนไฟเพชรกาฬสินธุ์นี่แหละครับโอ้โหพยายามจะปล้ำตีก็โดนโต้ตลอดครับไม่ยอมเสียเปรียบครับ
นี่เลยครับ โอ้อ้าวมนไฟตัวเล็กแม่ตัวเล็กตัวเล็กแฟนมวยเขาบอกว่าเธอถือตัวเล็กกลับบ้านเมียโมโหโมโหโมโหเอาเพชรกาฬสินธุ์ลุยเลย เพชรกาฬสินธุ์ลุยเลยเสียบไป เอ้ามนไฟโต้เหรอโต้มาอีกเอา
ชกกันสุดเร้าใจเลยครับ เพชรกาฬสินธุ์ยกนี้แกก็เดินไม่หยุดมนไฟก็โต้เจ็บๆหมัดเฉียวไปครับ เดินขวางไว้ไล่แขนกดแขนไม่ให้ขึ้นคอครับใกล้เชือกกรรมการดึงมามามาสู้กันกลางเวทีครับ
มาดูกันนะครับว่าจะทำได้หรือเปล่าเพราะว่าดูแล้วเพชรกาฬสินธุ์เองนี่ก็มั่นใจแล้วตอนนี้ออกไปคุมเกมมาครับสาวอย่างเดียวครับสาวตามคำสั่งเลยครับ
ไม่ต้องสนใจอาวุธอื่นแล้วครับไปแลกเข่านี่โอ้โหตัวเล็กตัวใหญ่ครับ มีตีนซ้ายด้วยนะครับเพชรกาฬสินธุ์ ถีบไว้ครับ ตอนนี้ไม่ไม่ไม่อยากจะอยู่ใกล้ครับหมัดมาครับโดนไม่โดนครับมนไฟ เล็กพริกขี้หนูครับตอนนี้ต้องวัดดวงแล้วครับต้องต่อยหมัดวัดดวงแล้วครับ
หมัดอย่างเดียวที่ ต้องมาต้องต้องยืมหมัดหมัดดังๆมาทั้งนั้นเม็ดเงินเม็ดเงินซึ่งน็อกแมนี่ปาเกียวเอา ลุย ลุยอีก มุนไฟบุกแม่เพชรกาฬสินธุ์แกชกง่ายแล้วอ่ะตอนนี้แกก็เล็มไปเรื่อยนะครับอาลี
เรียกว่าคุมเชิงเอาไว้นะครับรูปร่างก็ได้เปรียบคอยดักเตะดักถีบดักแทงแต่ว่ามนไฟบอกผมไม่เตะกับคุณแล้วผมสาวอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้เรียกว่าจิ้มท้องจิ้มหน้าไปเรื่อยนะครับแต่ว่านี่ก็ยกสุดท้ายก็ดูว่าทางด้านของเพชรกาฬสินธุ์ก็เริ่มจะมั่นใจเหมือนกันไม่มีตกใจด้วยครับ
กรรมการธวัชชัยก็ชูมือให้ฝ่ายแดงนะครับเพชรกาฬสินธุ์นะครับ ตหมอศรีเป็นฝ่ายชนะมนไฟนะครับมนไฟ